ครกหน่อยครกใหญ่ต่ำ เฮเลเฮเลเฮเล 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 <laughs> มีใครเข้ามาแล้วหรือยังคะสวัสดีหลังจากที่ห่างหายไปนานกับการที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะพี่น้องเอาโทรศัพท์ไปซ่อม เพิ่งได้มือนี่นะคะ ให้พี่น้องเขามาซะก่อน นะคะ สองสาวดาวยั่วอีสานมาแบบบ้านๆนะคะ อาหารอีสานแบบ ยั่วๆนะคะสวัสดีทั้งสี่คนค่ะสวัสดีจ้า อืม
สวัสดีค่ะ
อยู่กับน้องเอ็มนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะสวัสดีพี่น้องปองป่ายอีกรอบนะคะหลังจากที่ เพจโดนปิดกัน Facebook กับ โพสต์ได้แน่โพสต์บ่ได้แน่นะคะ YouTube กับโดนปิดกันนะคะพี่น้องวันนี้เป็นวันเลิกวันดีนะจ๊ะวันพระ <laughs> นะคะอย่าฝ่าวลืมกันนะคะพี่น้องอย่าฝ่าวลืมมาดามจูนนะคะพี่น้องมามื้อนี้ สวัสดีค่ะมาดามจูนคุณโฟนโฟนสวัสดีค่ะเห็นบอค่ะมื้อนี้เห็นบอเห็นบอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ พี่น้อง ปลาอีหยังกับบ่ฮู้อืมมื้อนี้เขาสิเฮ็ดหยังกันน้องเอ็ม
ส้มตำ
ส้มตำอีหยังล่ะ
ตำข้าวปุ้น
ห่วยเพิ่นไปแลนใหม่ฮะก็กลับมาล่อตั้งนาน
ปากบ่ดี
อืม
สวัสดีแปดคนค่ะ
สวัสดีทั้งแปดคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะเออ เออนะคะพี่น้องศูนย์ให้นางงามกับปะนัน ศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่างขอยก็ศูนย์ค่ะ ห่วย นะคะอ่ะเอ็มเริ่มแรก
มา
นะคะพี่น้อง น้องสาวมาตำบักฮงให้กินนะคะก็เลยบอกว่าเออเอ็มแม่รอเฮ็ดคลิปนำอยู่เด้อนะคะพี่น้องทุกคนอาจจะจำน้องเอ็มได้นะคะทุกคนจะอาจจะจำน้องเอ็มได้นะคะที่เอ่อ ที่เคยเต้นอยู่กับเอ่อวงอ่ะแพรวพราวแสงทองนะคะสวัสดีทั้งสิบคนนะจ๊ะ อืม นะคะ นี่แหละค่ะ เออมือจักสิไปเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องอยากเห็นว่ามาดามจูนไปเฮ็ดหยังไปสอนหวกบ่ ไปสอนหวกคอมเมนต์มาหน่อยเร็วๆคอมเมนต์มาหน่อยรัวๆเข้ามาหน่อยรัวๆเข้ามาหน่อยเร็วๆคนหน่อยคนเบิ่งหน่อยคนเบิ่งหลายกับยาจูนกะสิเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่านะคะพี่น้องอืมขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจให้ ฟิลผัวเมียวะซัน
ผู้ใดล่ะ
เอฟ ซี เธอนำด้วยน่ะน่ะ ฟิลผัวเมีย
บ่แม่นเด้อค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าผัวเมีย
หนูเป็นผัว
มันจะดูบ่ดี
หลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะคะ เอ็มต่ำเลย
มา
ตำแล้วก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวมันสิใส่เวลาโดดนะคะพี่น้อง
บักพริกถ้วยหนึ่งนะคะ
ถ้วยโอ้
ใส่เบิดโลด
สิบ่เผ็ดบ่เอ็ม
โอ้ย บักพริกแห้งบ่เผ็ด
เดี๋ยวขอให้นั่น ขอให้น้องเอ็มตำก่อนนะคะพี่น้องน้องเอ็มตำก่อนนะคะ
ชูรสเราก็ใส่พอประมาณค่ะ โอ๊ย ท่วม
เนี่ย
ช้อนหนึ่ง
เพีย ของมากแนวมาก แนวมากนะคะพี่น้องแนวมัก แนวมักนะคะ
น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ช้อนหนึ่งนะคะ
วันนี้เราไลฟ์สดที่อ่า YouTube เนาะช่อง YouTube ของจูน Channel นะคะ แสบๆนัวๆเด้อ
เราก็โขลกบัดนี้
ข้าวปุ้น ถ้าพี่อยู่ใส่หนู
มันคือบ่เห็นว่ะ
มันบ่เห็นเดี๋ยวให้เอ็มต่ำซะก่อนนะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมักต่ำ มักต่ำแบบมึงสิ
ถือมาใส่ครก
ฮะ เรามักต่ำนะคะเดี๋ยวให้น้องเอ็ม โขกให้ดู เบิ่งตาทานนางเอาโหลดพี่น้องเอ้ยทีมงานคอย
จะเห็น
หลีแห
<chuckles>
บักพริกคือเป็นตะหยาบแทหนู
หยาบคือปูนเอามานั่นล่ะ
ตบปาก นะคะ
ก้างจนว่าสิ
เป็นบักหอยบักหอยต้มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะพี่น้อง อืมอย่าเฮ็ดหยาบครับเลยเด้อเอ็มมันสิเผ็ดบักพริกอันนี้มันเผ็ดเด้เพราะว่าข้าวปลารีปลูก
โอ้ ปลาลีปลูกก็แค่ ต่อไปนะคะ
บักพริก
บอกเขียเคลียนะคะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศบ่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ น้อง น้องใส่หมวกเคยเป็นหางเครื่องแพ้วผ้าบอครับวสันแมนค่ะเคยเป็นค่ะเคยเต้นอยู่ทั้งหน้าค่ะตอนนั้นเพิ่นผมยาวน้ำแต่
ปากบ่ดี เอามีดไปใส่ ผู้ใดลักมีด
เอามานะ
โอ๊ย
โอ้ยขอโทษ <laughs> น้องหามีดอยู่นะคะพี่น้อง
อาจจะได้เหยียบแล้วก็จั่งเอาใส่ สวัสดีสิบสามคนค่ะ
สวัสดีสิบสามคนนะคะอันนี้ห้าห้านาทีแล้ว เร็วๆนะหิวข่าว
แป๊บๆ คือบ่มาตำแต่มื้อเช้านี้พู้น
ชอบชอบติดตามตลอดเลยจ้าขอบคุณมากค่ะ
บ่หิว
บักนาวบอ เราจะใส่บักเขือเคียไปบักเขือเคียบอ
มะเขือเทศ
บักเขือเทศนะคะ
บ่ต้องล้างดอก มันจะขาดแคลเซียม
ข้างหลังบักม่วงนะคะพี่น้อง มะม่วง กองเฟียง นะคะแบบบ้านๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
โอ้ย บักนาว เลิศ
อืม จะได้กินบักหน้าหรอครับ
ใส่น้ำตาลอีกก่อน ใส่บักนาวหน่วยหนึ่ง
เออ เพราะว่า จูนกระตำได้อยู่ค่ะก็เลยบอกว่าอยากให้น้องมาตัน อยากให้น้องมาตำซอย ตำบักฮุงเด้บ่ได้ตำหยังตำและตำแจวบ่แม่นคู่รักกัน แม่นคู่รักนักมวยที่พึ่งน้อยไปรีวิวบอกครับว้ายโป๊ะแตกแล้วหนึ่งโป๊ะแล้วค่ะ โป๊ะแล้วค่ะ
ผู้ใดเว้ามังหันนี่
โป๊ะแล้วค่ะยี่เพิ่งยี่ว่ะยี่เพิ่ง
ผู้ใด
โป๊ะแล้วค่ะ คุณกฤษดา
กฤษดาผู้ใดวะ
วัฒนาชัยยะ เอฟซีเธอแน่นอน มีฉะนั้นข้าเจ้าต้องมีฉะนั้นข้าเจ้าสิบอกหูเรื่องล่าวของเธอ
ผู้ใดว่ามื้ออื่นตำรวจไปหาอยู่บ้านยามมื้อเช้าเด้ออย่าตกใจแจ้งความไว้แล้ว
แจ้งความเพื่อ
ไหมปากผู้เว้ามังหันนี่
<laughs> ดีใจที่ เอฟ ซี ปล่อย
สิมา
คอยกันสิได้เลิกน้ำเล่ามือนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลิก
สิมาเว้าไปทั่ว
เลิกคบ
เว้าทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่ได้เดะ
เลิกคบนะคะ
เอาเอาลืมซิม
ซีมก่อนยังใส่นะคะ เจ็ดนาทีแล้วอุ้ยอย่าฝ่าวลืมกันเด้อพี่น้องในช่องจุนชาแนลเด้ออย่าฝ่าวลืมกันเด้อบักหอย เพีย เพีย
อืม
หิวกันหรือเปล่า อืม อืม
เส้นบักหุ่งนะคะ เอาลงหอดแมงไหม้กินมันโลด
อืม กินเลย ยี่สิบคนนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย น้องเอ็มก็จะมีช่องแล้วนะ ช่องคลอด เพราะว่าเราเป็นผู้ยิ่งนะคะพี่น้อง
อย่างอื่นน่ะมีมดลูกซะก่อน
อืม
นะคะ
จะเอามดลูกหมาเดเฮ็ด
โอ้ย
กูศูนย์
ข้าวปุ้นใส่เบิดบ่นี่
ฮะ
ข้าวปุ้นนี่
แล้วแต่หนูนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะพี่น้อง มาตำบักฮุงกับพี่น้องเบิง เห็นคลิปเพิ่งน้อยเพิ่งน้อยก็กินตำบักฮุงใส่ปูมา เห็นผู้นั้นผู้นี้ก็เห็น กินแต่ตำบักฮุงที่ข่อยบ้างมานี่นะคะ ที่ข่อยบ้าง อย่าฝ่าวเบื่ออย่าฝ่าวนี่กันเด้อครับพี่น้อง คอมเมนต์มาแน่พี่น้อง คอมเมนต์คือบ่คืน คอมเมนต์มาแน่ค่ะ ผู้ติดตามทั้ง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า คนไปไหนหมดคะเฮ็ดเสียงนกยูงแน่ค่ะประสันเอ้า ถ้าฮอด ถ้าฮอดยี่สิบกว่านี่ข่อยสิเฮ็ดเสียงนกยูงให้เบิงบ่มีไผเฮ็ดเสียงนกยูงคือข่อยข่อยบอกไปก่อน กดไลค์กดแชร์ออกไปก่อนข่อยสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิงนะคะข่อยสิเฮ็ดให้ฟัง
หน้าเพิ่นคือนกยูงบ่จ้า
โอ้ย
อ๋อ
ปากปีจอนะคะฮิว ตามลูกตาม ตำแล้วเราก็จะได้มากินกันนะครับพี่น้อง อุ้ยเอ็มก็เป็นตาแซ่บแท้
อาจจะเผ็ด
อุ้ยเป็นตาเผ็ด นะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์มาเลยกดไลค์มาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเสียเสียงห้องนกยุงเดี๋ยวเสีย คนต่ำคือรอแท้แม่ว่าสั้น ไม่ไว้ใจทางบ่ว่างใจเธอ หน้าเขียวคือนกยูงครับว่าสั้น
<laughs> ขอกดไลค์พ่วนคอมเมนต์นะคะ
วายคือสวยแท้ว่าสั้น อีเอมา
นี่เหรอ
พ่อใหญ่อันนี้แล้วเก่งเด้อ ไม่
แล้วกัดหมู
หน้าเขียวขึ้นนกยุง <laughs> เสร็จแล้วนะคะพี่น้องแล้วๆนะคะ แล้วๆนะคะ พี่เอ็มบอนานว่าสั้นแมนจ้า วายคือสวยแท้ว่าสั้น
ผู้ใดสวย
พี่เอ็มสวยมากว่าสั้นเขาเจ้าว่า คุณน่ะ เพีย เห็นบอ เท อุ้ย บักหอยปลาหมึกเนี่ยไป พักหญ้าเอามา อุ้ยเอ็มสวัสดีทั้งยี่สิบสามคน
สวัสดี
เสียห้องอะพี่น้องเมืองได้บ้านนี่ก็สิกินข้าว
อุ้ยส้มผัก
สมพัก
ชามมาสั่น
โอ้ยลมก่อน
อุ้ยส้มผักกินมันเลิศอีหลีอะ
อาสิห้องเสียงนกยุงให้พี่น้องฟังนะคะ นกยุงมันห้องจังซี
เอานมยงทุกของ
นกยุงห้องจังซี
เอาสมอง
อืม
เอาหญ้าเจ้า
เอา
คนที่กินผัก
นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บักหอยเอาอยู่บ่
อุ้ยมีบัก เอาต้นนอนนี่มีบักแตงพร้อมพอดียำเลย
เอาโคกมาว่างบักหอยที่ละลูก ขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อบ่มีช้อนบ่เป็นคนไทยกิน
ไข่หามหยัง
อ๋อเงือกกล้องอยู่เลยบ่
สวัสดีทั้งยี่สิบสี่คนนะคะ
บ่เห็น
เงือกแน่นั่นดีเห็นแล้ว เห็นตำบักฮุงบ่คะพี่น้องเห็นตำบักฮุงบ่ ตำบักตำสั่วไหม มันก็บ่เห็นของกินเฮาแล้วเอ็มเอ้ย
เออทำอีกละ
เนาะ เห็นฉันอยู่เออนั่นสิก็ได้ เออ บักหอยนะคะพี่น้อง โอ๊ย ฉันพิมพ์ไม่อัน นำบักหอยบ่ หาละค่ะ ฮะ โอ้ยเห็นแล้ว
เอาหยังกินมันเนี่ย
นี่ดี
หืมสมมุติหรอวะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือเลยขออนุญาตใส่มือนะคะสวัสดีทั้ง สิบเก้าคนนะคะ นกย่งสิกินได้ป่ะนี่ นกใหม่ก็เลือดเลือดอิ่มเดี๋ยวอยู่สามถุง
ขอจิ้มสมผักก่อน
ไม่เอามาคนอือ เลิก กินข้าวแรงปันละไปค่ะสวัสดีทั้งยี่สิบสี่คนนะคะ
อืม
ความน้องเหนียวเสียได้เลย
มันก็
ความน้องเหนียวเสียได้เลย
ตำมา
น่ะ อืม
อ๋อก็บอลมีคนแม่น ปลาอีฮื้อโอ้บ่แม่
ไปยังก็
ปลาอีหยังก็เขาเอิ้น ถ้าปลาอีหยังแบบกินโลด เบาหลายหลายบ่แซ่บ
ปลาดาวอยู่ในทะเล อุตส่าห์ไปง่วมมาจากในทะเลพุ่น กินบ่ต้องหา
บ่
มาค่ะพี่น้องมาค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจุนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ มองหอย พี่พี่พี่น้อง จะเป็นงมอยู่เนี่ย
คือมี
หืม
คือมี
งมอยู่น้องสาเนี่ย ซื้อมาหลับไปเทลงหลับก็งมไหม
อ่ะ
ต่อไปนี้ เอ็ม ซี เอช ซอง สีซอง ซี เอช ซองเกี่ยวกับกลิ่นนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นคู่สอนเต้น
ว่ะ
เพราะว่ามันเก่งด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาคือสวัสดีค่ะ อ๋อคุณก็แม่นอยากได้เงิน
เฮ้ย
บ่มี ก็ไม่ผู้ใดเหม็นแน่
เหมือนมาดิล่ะ อุ้ย แม่ปอมาแล้วแม่ปอปลาเล่าไปไปบุกเร็วๆวะสัน สาวเอ็มชาแนลบอกแมนจ้า
จ้าตั้งชื่อให้แน่บ่มีชื่อ
ปรเมศ ปรเมศมากัดเขาแล้ว ย่านเพิ่นตอดวะสันเพิ่นตอดปวดคือหยังนี่ปากปีตอดเด้อช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ หืม อีหนวด โอ้ย
อ๋อคือจะด่าคักแท้ มื้อนี้ข้าอยู่โกนหนวดแล้ว
กดแล้วบ่นะ
อืม
อืมดูหมหอยเน่า
มันจะกลมกล่อมเด้อหรือบ่หอยนาว
มามาพี่น้องสาวเอ็มชาแนล
แม่นค่ะ
อุ้ยบักหอยแม่
อีกเร็วๆนี้
อีกเร็วๆนี่สาสาวเอ็มสายรุ่นระว่างยังเนี่ยรุ่นระว่างอย่าวุ่นวายไม่ปอกัดมึง
อ๋อ
รุ่น
แม่ป่อเด้อ
แม่พี่เอ็มสิมาสอนเต้นอยู่ในวงแพ้วผ้าบ่จ้า
อืม มึงบ่รู้จ้า
เพิ่นบ่ได้สอนดอกข่อยบ่สวง
เอาคือสิใส่อันใหญ่แท้
ห่วยจะว่าเขาล้มบ่นี่เอาพี่น้องเขาล้มบ่นี่โทษเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อนะคะขอโทษขออภัยนะคะอืมน้องมาอืมอืม
กินอย่างเดียวเด้อค่ะบ่ปากบ่เว้านำผู้ใดเด้อ
อืมอืมทำไมรู้แซ่บอะวะ
ส้มผักแห้งเลิศ
อืม อหย่างเห็น
ส้มหยัง
สอนมาเป็นตานายแหมภาษาฮ่า
เพิ่นก็กินตามอายุเพิ่นล่ะจ้า
เอาพี่น้องคิดเอาเบิงเอมมี่เนี่ยที่แรกนึกว่าเพิ่นสิถือทหารมาดามจูนได้พาเพิ่นไปตัดผมแก้เคสตัดแบบ skinhead โลด
โอ๊ย
ตัดแบบโลนเลยนะพอมือไปคัดเลือกทหารลุ้นมาสั่นรุ่นน้องย่านน้องติดผลสุดท้ายเอ็มได้จับนะคะจับแล้วกระถือใบใบดำเขาส่งมาให้เบิงตกใจเบิดพี่น้องถามมันเข้าไปถึงติดกะ
อืม อ่า
อืมถึงตีนกับว่าเป็นปัญหานะคะ
เขาเจ้าบ่เอาคนงามจ้ะ
เขาจะเอาบ่เอาคนงามอืมจะเบิ้งสันดังเพื่อนเนี่ยนะ
เขาเจ้าจะเอาซุมขี้ร้ายค่ะ
เอาก็จะมาเอาใช่ไหมเนี่ย
เขาจะอีกอง
มันมามาเบิ่งอยู่บ่นี่คอมเมนต์มาพี่น้องคอมเมนต์มาโอ้ยสมพักงัวอยู่บ่เอ็ม
อืม เลิศ ส้มผักเลิศ
อืมคอมเมนต์อยู่แล้วคอมเมนต์ก็บ่ขึ้นวะงงสิบแปดนาทีแล้ว โอเคนะคะพี่น้อง ใน YouTube เอาไว้ซ้ำนี่นะคะพี่น้อง มันหลายนาทีแล้วอย่าพี่น้องเบื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ในเพจต่อนะคะพี่น้อง กินแล้วก็ไลฟ์ในเพจต่อหากพวกเขาหน่อยๆแต่หากรถโดนไปแล้วนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีช่องของน้องเอมมี่สายกินนะคะพี่น้อง โอเคไปแล้วนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กินต่อ อุ๊ยแสบมือ